แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วยการติดตาม ข่าวที่ทำให้คนไทยเนี่ยหยุดทุกอย่าง แล้วก็น้อมหัวจิตหัวใจ ถวายพระพรแด่พระองค์ท่านนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ในช่วงบ่าย หลังจากที่ตลอดทั้งเช้าเราคงได้เห็นข่าวไปแล้วพี่น้องประชาชนเดินทางหลั่งไหลเข้าไปเพื่อที่จะลงนามถวายพระพร
ค่ะ
เวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบสี่นาทีฮะวันนี้
อืม ค่ะ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เสด็จทรงเยี่ยมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเป็นการส่วนพระองค์ ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงขับรถยนต์พระที่นั่ง วันนี้ขับด้วยพระองค์เองเลยนะคะ จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จกลับ โดยมีประชาชนวันนี้มาปักหลักเฝ้ารอรับเสด็จนะคะ บริเวณจุดรับส่งของอาคาร พี่น้องประชาชนวันนี้ต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญ กึกก้องนะคะ ทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงหันพระพักตร์มาทางประชาชน แล้วก็ได้ทรงโบกพระหัตถ์ให้ ครั้นกำลังประทับรถยนต์พระที่นั่ง ประชาชนบางคนเนี่ยตะโกนขอถวายกำลังใจให้พระองค์ บอกในหลวงสู้ๆ พระองค์ก็ทรงหันพระพักตร์มายังประชาชนดังกล่าว แล้วก็โบกพระหัตถ์ให้ก่อนเสด็จกลับนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้เนี่ยพระราชินีได้ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เองด้วย
ขอทรงพระเจริญนะครับแล้วก็วันนี้ในช่วงบ่ายยังมีพี่น้องประชาชน เดินทางเข้าลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่บริเวณอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ แล้วก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียง ในสังคมในวงการเมืองในภาคเอกชนและหน่วยงานราชการต่างๆเดินทางไปมากมายนะฮะวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น ท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ภาคเอกชนก็อย่างเช่น คุณธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานเครือ ซี พี นะฮะ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านประธานองคมนตรี ท่านผบทบพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะฮะ แล้วก็โอ้อีกมากมาย พี่น้องประชาชนร่วมเดินทางไปเพื่อลงนามถวายพระพรอีกจำนวนมากนะฮะ และวันนี้คณะผู้บริหาร บี ที เอส Group Holding คุณคีรีกาญจนพาสนะประธานกรรมการ แล้วก็คณะผู้บริหารนะครับ วันนี้ก็เดินทาง โดยนำวันนี้ได้นำ <coughs> แจกัน <coughs> แจกันดอกไม้ ถวายที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะฮะ นี่ครับ ที่สภากาชาดไทยนะฮะ
อืม แล้วก็ได้ร่วมลงนาม
นี่คือทางเอกชนนะฮะ บี ที เอส นะฮะ
ค่ะ
ส่วนผู้นำรัฐบาลครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็อาจารย์นราพรจันทร์โอชาภริยา วันนี้เดินทางไป ลงนามถวายพระพรนะฮะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรัฐมนตรีนะฮะ อีกจำนวนมากนะฮะวันนี้เดินทางไปเนี่ยท่านนายกนะฮะ ไปกัน วันนี้ไปทั้งหมดเลยอะ ที่ไม่ติดภารกิจอื่นนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ที่สภากาชาดไทยนะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะฮะ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับส่วนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรองนายก ก็มีคณะผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐสสนะฮะ วันนี้ก็เดินทางไป ได้ลงนามถวายพระพรด้วยนี่เนี่ยอันนี้พลเอกประวิตรนะฮะลุงป้อม
อืม
นะครับ
ไปกับสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะ
นะฮะ แล้วก็คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะฮะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็นำคณะกรรมการบริหารสสของพรรคนะฮะ
นี่
วันนี้ก็ลงนามถวาย ลงนามถวายพระพรนะฮะ นะครับ ผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์นะครับ มีคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณองค์อาจค้าไพบูลย์นะฮะ อาจารย์สามารถราชพลสิทธิ์นะฮะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะครับ ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬานะฮะวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเดินทางไปจำนวนมาก แล้วก็นักการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ เห็นมุมที่ เดินสวนกันนะฮะ เนี่ยตอนที่นายกเดินออกมานะฮะ เมื่อสักครู่นี้คุณธนกรนะฮะท่านนายกเดินไปเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะเดี๋ยวก็ลุงป้อมก็เดินตามไป
อืมค่ะ
นะฮะ คุณสันติพร้อมพัฒน์นะฮะ เนี่ยนี่เป็นบรรยากาศ ที่โรงพยาบาลจุฬานะฮะที่สภากาชาดไทย